สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel YouTube ครับ
หยิบหยิบขวดน้ำมันให้มา
นี่ฮะวันนี้อยู่กันที่บ้าน SunitJo Travel นะฮะวันนี้หลังจากเสร็จพิธี
ขอน้ำมันหน่อย
อ่าของการทำบุญขึ้นบ้านใหม่แล้วนะครับ
เปิดยังอันนั้นเปิดยัง
ช่วงเย็นเราก็จะมาสังสรรค์กันนะวันนี้นะฮะ เราจะมีเชฟกระทะเหล็กนะฮะไม่ทราบว่าเชฟ เอ่อมาจากสังกัดค่ายไหนครับผม
อ๋อ
ร้านอะไรครับ
อันนี้มาจากอ่า อุบลครับผม
อ๋อเชฟอุบลเนาะ
จากอุบลครับครับ
พี่พลใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมจากอุบลครับเดินทาง
พี่พลนะฮะ มาไกลมาก
เดินอ่านั่งเครื่องมาจากมาลงขอนแก่นเลยครับผม
อ๋อครับ
ครับผมเพื่อที่จะมาซอยโดยตรงครับ
ได้ ได้ข่าวว่าทำอาหารอีสานเก่ง
ก็
ประเภทซอยจุลาบอะไรเงี้ยได้อยู่ใช่ไหมครับ
พอได้ครับ
พอได้เนาะ อันนี้เนื้อเป็นเนื้อประเภทไหนครับเนี่ย
เนื้อสันครับอันนี้เนื้อสัน
อันนี้เนื้อสันเนาะ
เนื้อสันครับ
โอ้เนื้อสันอุ้ยก้อนเบ้อเร่อเลยดูดิอือหือ
ว่าแล้ว ด่าเลย
โอ้เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตลงนะฮะคลิปนี้นะฮะไม่ใช่บ้านกกอกนะคลิปนี้เป็นบ้าน บ้านแฮดนะฮะ เราจะมีผักกะเพรานะฮะ แล้วเราก็จะมีนี่ครับเสือร้องไห้ครับผม เสือร้องไห้นะฮะโอ้ยอันนี้เขาบอกเป็นส่วนไหนครับ
เสือร้องไห้เนี่ย
เป็นส่วน
เป็นส่วน
ติดมัน
อ่าติดมันหน่อยเป็นเป็นเป็นเนื้อที่แบบว่าอร่อยครับเวลาย่างจะอร่อยครับ
เป็นเนื้อที่อร่อยนะเวลาย่างนะอ่ะเปิดไฟช่วยนิดนึงนะฮะโอ้สีสันดูดิเนื้อยังเต้นอยู่เลยดิ้นดิ้นดิ้นทำเนื้อดิ้นหน่อยทำเนื้อดิ้นหน่อยเต้นเต้นเต้นเนื้อเต้น
นะครับ ติดมันติดมันครับจะติดมัน
<laughs> เนื้อยังดิ้นดิ้นอยู่เลยครับเซลล์ยังไม่ตาย
มามาทางนี้เต้นก่อน
ดูเป็นทางการมากเลยนะครับนี่
ครับครับอุ๊ยแล้วด้านนี้จะมีเครื่องในด้วยเครื่องในเนาะอันนี้อะไรเอ่ยเซียงจี
ดูเป็นทางการมากเลย ใช่ครับผม อันนี้น่าจะเป็นเชียงกีครับ
ฝนตกนะ
เซียงจีมี
อันนี้ตับ
อู้มีตับโอ้เป็นตาแซ่บหลายนี่ครับตับสดสดผ้าขี้ริ้ว
อันนี้ตับ ผ้าคีริ้ว
ผ้าขี้ริ้ว
หรือว่าสิบสามสิบกีบ
กะเพราเสร็จแล้ว
สามสิบกีบ
ครับ
แล้วก็จะมี
อืมอันนี้ก็จะมี
ทอดกระเทียม
ดีเพี้ยเพี้ย
เพี้ย
คั่วกระเทียมไม่ใช่
เพี้ย
เพี้ยแก่เพี้ยอ่อน
ทอดกระเทียม
เพี้ยแก่เพี้ยอ่อน
อันนี้ดี
โอ้นี่ดีขมดีขมดีขม
อ่า ดีผมครับ
อืม
อันนี้ครับ
ดีขมดีขม
มีมาให้
โอ้
แล้วทุกคนจะบอกว่าเป็นเสียงเดียวกันว่า
โหแล้วก็มีเลือด
เราเลือดครับผม
มีเลือดด้วยนี่เลือดสดสด
เลือดถ้าไม่พอก็แถวนี้ก็พอได้
อีจะกินไหม
โอ้ครับครับครับไม่กล้าถ่ายครับ
<laughs>
<laughs> แล้วก็จะมีอันนี้เนื้อ
อีจะกินไหมป้า
ครับอันนี้เนื้อเสือเหมือนกันครับ
เสือร้องไห้จะติดมันนะ
เสือครับใช่ครับ
เฮ้ยลุงทำเป็นนี่ป่ะไอ้ไอ้เนี่ยก้อยอ่ะ
น่ากินมาก
ก้อยถามว่าพอทำได้ไหมพอทำได้แต่
ป้ามาเร็วๆป้ามาเร็วๆ
เครื่องเครื่องคมไหมอ๋อมัน
อืม
ถ่ายเนื้อลาบก้อยไปถ่ายผัดกะเพราเราอยู่นั่น
มีนี่ไม่ยากนี่
เออ
ทำทำก้อยแล้วเราไปคั่วก็ได้
ได้ครับ
ไม่เอาไม่ต้องคั่วแบบสดเลย
เออ ก็สดด้วยแล้วก็เอาไปคั่วด้วย
ก้อยสด
กะเพราสีสวยเลย
เผื่อใครไม่กินสุกอ่านะครับ
กะเพราแล้ว ถ่ายแล้วสีสวยเลยกะเพรา
นี่ครับ น่ากินมาด้านนี้ทำอะไรครับด้านนี้ครับ ด้านนี้ทำอะไรเออเมนูอะไรครับเนี่ย
อันนี้กำลังทำเอ่อ สเต็กอกไก่เกาหลี
สเต็กอกไก่เกาหลีสูตรพริกไทยดำใช่ไหมครับ
จะทำได้ไหม อ่าสูตรพริกไทยดำค่ะ
สูตรพริกไทยดำนะ
สูตรกระเทียมแดงด้วย
หอมมากหอมมาก
หอมไหมน่ากินไหม
อยู่อยู่ใต้อยู่ใต้อยู่ใต้กระทะได้กลิ่นไหมครับกลิ่นหอมไหม ร้อยร้อยร้อย
หมูหรือเนื้อ
เนี่ยโอ้น่ากินน่ากิน
ไปตรงนั้นแหละ
ร่อยอย่างแรง
ร้อยยางแรง
แล้วก็
นี่แล้วก็ตรงนี้จะมีอะไรเอ่ยคุณเกียรติยศนี่กันมีอะไรบ้างครับ
นี่มีเอ่อ
แจ่วฮ้อน
จุ่มแจ่วฮ้อนครับแจ่วฮ้อน
แจ่วฮ้อนแจ่วฮ้อนจากร้านไหนครับ
บุญมาบุญมาแจ่วฮ้อน
บุญมา
บุญมาแจ่วฮ้อนบ้านไผ่นะครับ
ใช่ครับบ้านไผ่เมืองพล
อร่อย
สนับสนุน
อร่อยที่สุดใน
อร่อยที่สุด
ในสามโลก
อร่อยที่สุดในสามโลกนะฮะ
อร่อยที่สุดใช่ครับ
บุญมาบ้านไผ่นะใครไปกินนะแจ่วฮ้อนร้านนี้
มีเนื้อมีหมู
ชื่อดังมากต้นต้นตำรับสาขาสาขาไม่กี่สาขาตอนนี้
เอ่อจำไม่ได้มีกี่สาขาแต่ว่ามาจากแจ่วฮ้อนโนนสะอาด
โอ้ยขอบคุณค่ะ
หมอมาจากแจ่วฮ้อนนนสะอาดเนาะ
ครับ
นี่ครับเอาละ
น้ำทองน้ำทอง
ฝนจะตกแล้วนะฮะ นี่อันนี้ก็อันนี้เขาเรียกอะไร
นี่ไงมีเนื้อ
โอ้นี่ มีหมูกับเนื้อหมักมาแล้ว
ใช่ครับหมักมาแล้ว
มีหมูมีเนื้อหมักไว้นะฮะ
เนื้อหมูกับเนื้อ
อ๋อ
คนพากันกินเขาแล้วตะวันเดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวต้มอันนี้ให้ไปให้คนจัก
แล้วก็มีปู มีปูด้วย
นี่อันนี้ปูปูจากบางเบิดนะถ้าถ้าใคร สดมากที่บางเบิดอ่ะ
อ๋อที่จันทิมารีสอร์ทใช่ไหมครับ
ที่ ใช่ครับจันทิมารีสอร์ท
อืม
จะไปกินที่
ใครถ้าถ้าใครสนใจ
รีสอร์ทนี่แหละ
นี่
อ๋อครับ
ไปกินปูสด
ถ้าใครสนใจ
ถ้าใครสนใจนะจันทิมามีเบอร์โทรด้วยศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์หกแปดศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ
เบอร์อะไรครับ สามารถจองห้องได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ห้องพักนะครับห้องพักติดทะเล
ห้องพัก
จองห้องจองปูนี่
ใช่ครับ
จองห้องได้จองปูได้มีบริการเรือ
อาหารทะเลสดๆนะครับที่บางเบิด
เรือนำเที่ยวเกาะทะลุเกาะสิงเกาะสัง
ใช่
นะครับ นี่ครับโอ้โหเฮ้ยผมชอบแต่นี่แหละ น่ากินมาก
ก็มี โซดาแบบสักขวดไหม
น่ากินมาก น่ากินมากครับได้เลยพี่ อ่าเอาส่วนนี้ไปย่างก่อนเดี๋ยวเรามาดูวิธีการย่างนะโอ้โห
หมักก็รอ หมักก็
นี่ครับ
เอ้ยมาเลยผู้ใดมา แซ่บมาเลย
น่ากินมาก
อุ้ย
ส่วนนี้เราต้องล้างก่อนทำความสะอาดนะฮะนี่ครับ จริงๆต้องใช้โซดาถึงจะดีใช่ไหม
ก็ช่วย
มันจะกัด
โซดาก็จะช่วยล้างได้ละเอียดหน่อยนึง
อืม
แต่ว่าต้องล้าง
อันนี้จะเป็นส่วนของกระเพาะของมันนะครับ
อ่าประมาณนั้นครับ
<coughs> ส่วนกระเพาะ
ภายในเครื่องในเครื่องใน
อันนี้เราใช้มือนะเนื่องจากว่าทานกันเองนะฮะแต่ถ้าเราเปิดร้านเราจะใส่ถุงมือนะครับ
แต่ถ้าเราเปิดร้านเราจะไม่ให้คนดู
ถ้า <laughs> เราเปิดร้านเราไปทำในครัวนะฮะ
ใช่ไหม
นี่อู้เลือดนะฮะเนื้อสดๆนะฮะอู้ยังดิ้นอยู่เลยเนื้อดิ้นเนื้อดิ้นเนื้อดิ้นนะ
ไปนี่ไปก่อนครับ
ซอยก่อนซอยก่อนจะอันนี้จะเป็น สบายนางหรือว่า
สามสิบกีบ
สามสิบกีบนะฮะ
นี่ขอชิมกะเพราก่อนนะ
ได้ครับ
พอไม่ได้ครับไม่ได้ครับเพราะว่าเราต้องเก็บไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ขอขอชิมหน่อยว่ารสชาติเป็นไง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาจะเก็บไว้กินตอนพร้อมอาหารพร้อมกันนะเพราะพระยังไม่พระยังไม่ฉัน
เอาเหรอ ก็ชิมค่ะ
พระยังไม่ฉันคนยังเพิ่งชิม
ถ้ายัง ถ้ายังไม่กิน
ถ้าถ้าถ้าไม่ชิมคุณจะรู้ได้ไงของอร่อยไม่อร่อย
เอาอร่อยอยู่แล้วครับไม่ไม่ไม่เกี่ยวครับวางไว้เลยครับวางไว้เลยครับไม่เกี่ยวฮะ
อ๋อนี่นี่เพื่อส่วนรวม
นี่ครับ
นี่ร้อนมาก
โอ้อันนี้อันนี้จะเป็นส่วนของการ
อ่า
ลาบใช่ไหม
จะใช่ครับแต่ว่าเครื่องในจะก้อยครับจะก้อยแต่ว่าเครื่องในเราจะไปลวกก่อนครับผม
ลาบ ก้อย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  นี่โอ้ดูท่าทาง
เครื่องในเราต้องไปลวกก่อนเราต้องทำให้มันสะอาดหน่อยนึง
สันทัดมากเนาะ
อันนี้ผมจำเข้ามานะครับผม
นี่ทำครั้งแรกหรือเปล่าครับเนี่ย
ครั้งแรกครับ
จริงๆเหรอ
ไม่
เอาแล้วมันจะอร่อยเลยเนี่ย
โอเคครับ
<laughs> ไม่ไม่จริงๆอะพี่เขามีแผนจะเปิดร้านอยู่นะพี่พลนะพี่พลนะครับ
อ๋อ ครับ
นี่ดูท่าซอยผมว่าเกิดแน่คุณเนี่ย
<laughs>
<laughs> ดูท่าซอยดิโอ้โหนี่มีดไม่คมไม่เฉยนะเนี่ยถ้ามีดคมนี่มึงเอ้ย
โอ้โหมือไปมือไปพร้อมกับตับเลยครับถ้ามีคมเนี่ยครับ
แวบแวบแวบ อืม จริงๆทางอีสานเนี่ยเขาดีนะเวลาเวลาเราซื้อเนื้อมาลาบเนี่ยเขาจะให้ครบทุกส่วนเลยนะในในในเครื่องที่จะลาบเนี่ยจะมีพวกตับพวก
ครับ มีตับมีเครื่องใน
เครื่องในสามสิบกีบมีเลือดมีดีเขาจะให้มาหมดเลยอ่ะ
ใช่ครับ
แต่ทางภาคใต้ไม่ได้ให้อย่างนี้นะ เขาจะแยกขายแบบยังไงไม่รู้นะเออเขาไม่ได้ให้เป็นชุดลาบแบบนี้
อ๋อ แยกขาย ครับ
มีทางอีสานเนี่ยเขารู้ว่าเออถ้าซื้อไปในพวกนี้ไปลาบแน่เขาเลยจัดมาให้อย่างนี้นะ
ใช่ใช่ครับเราสั่งได้ครับว่าจะเอาแบบลาบ
อือฮึ
เขาก็จะจัดเครื่องในให้พร้อมเลยแต่ว่าถ้าเราจะซื้อแบบเอามาย่างเดียวก็จะมีเนื้อ
ชุดลาบเนาะอ่า อือหือ
เฉพาะที่ย่างก็มีครับจะถูกกว่าหน่อย
ครับ อ๋อถ้าเนื้อย่างอีกแบบนึงก็จะถูกกว่าหน่อย
แต่ว่า อ่า ราคาก็จะถูกกว่าครับมันเป็นเนื้อออกเป็นเนื้อเศษบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ตอนนี้โลเท่าไหร่แล้วครับพี่พี่พลครับ
ลืมถามซื้อมาเมื่อกี้นี่เจ็ดร้อยห้าสิบสองโลครึ่ง
อ๋อน่าจะประมาณสามร้อย
ครับ มันมีเสือกับเนี่ยราคาจะต่างกัน
อืม ก็เป็นเนื้อเกรดดีนะเป็นโคขุนพอยังคำป่ะครับ
ครับเนื้อเกรดดี อ่าไม่ครับอันนี้เป็นเป็นโคบ้านเราธรรมดาครับผม
เป็นวัวเล็กหรือวัวใหญ่เป็นวัวพันธุ์
วัว
ไม่ไม่ไม่เป็น
วัวบ้าน
วัวบ้านใช่
วัวบ้าน
วัวบ้านที่เลี้ยงตามบ้านนะครับ
อ๋อวัวบ้านนี่ดีนะโอ้
อ่าวัวบ้านเนี่ยดี
วัวกินหญ้าวัวบ้านเนี่ย
วัวมากินหญ้านี่แหละครับใช่ใช่ใช่
เลี้ยงตามทุ่งนี่แหละครับ โอ้ไปดูด้านนี้มาส่องด้านนี้เสร็จแล้วโอ้เมนูอะไรเอ่ย เมนูอะไรเอ่ย
เมนูก็บอกไปแล้วไงเมื่อกี้อะ
อ๋อไก่ไก่ไก่เกาหลีนะครับ
เกาหลีครับผมก็เชฟนี่ก็มาจากเกาหลีครับ
นี่ นี่เชฟมาจากเกาหลี
มาโทรศัพท์มา
เชฟเชฟก็มาจากเกาหลีโดยตรง
โอ้อันนี้เขาเรียกเสือร้องไห้นะฮะ
เสือร้องไห้ครับ
โอ้ยอยู่น้ำลายหกเลย
เดี๋ยวเราต่อไปก็เป็นการ
โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้ หมักบ่
นำไปหมักครับผม
อ๋อไม่หมักนี่ดูดิโอ้ชุดนี้นี่
ฮัลโหลจ้า
เป็นโลเลยนะเนี่ยชุดเนี่ย
เนื้อเสือนี่ต้อง ย่างไปด้วยกินไปด้วยกินร้อนๆ
อ๋อจ้าต้นสวัสดีจ้า
กินร้อนๆใช่ไหม
ถ้าต้องกินร้อนๆถ้าถ้ามันเริ่มเย็นปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นไขมัน
ครับ
อ๋อ
นิดหน่อยมันจะไม่อร่อย
จ้า
อ๋อครับครับ
อืมเดี๋ยวเราย่างมันไปกินไปด้วย
อ่าอ่า
อ๋อโอเค
แล้วชุดย่างอ๋อโน่โน่อ่ะมามาตามมาตามมานี่มาดูชุดย่างตามมามีต้องใช้ที่นี่ไหมช้อนซ่อมก็ได้พี่
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับเดี๋ยวจะช้า
อ๋อพี่จะหมักก่อนใช่ไหม
ต้องหมักก่อนครับ
อ๋อเขาจะหมักก่อนเนาะโอ้โหดีของกินเราเยอะมากดูสิ โอ้จะกินกันหมดหรือเปล่าอ้าวทำไมไปเทน้ำเล่นอย่างนั้นล่ะ
เอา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  เล่นพี่เล่นอีกแล้วเศร้าเศร้า
<laughs> นี่ครับ
พอแล้วปัดตัวไม่อยากนำขวดว่าหัวตีไอ้ข้ามันนี่เป็นสี่เอาไปไปแล้ว
เนื้อเกาหลีไก่สไปซี่เกาหลีนะครับเฮ้ยไก่อ่ากระเทียมเนาะ อ่า
ลงลงลืมลืม
นี่ครับบรรยากาศที่บ้านนะฮะ บ้าน SunitJo Travel นะฮะก็อยู่กันหลายคนวันนี้นะครับพี่พี่น้องๆอยู่ด้วยกันนะฮะ แล้วก็มีลูกชายด้วยนะฮะอยู่กันนะตรงนี้นะครับ
สวัสดีครับ
ครับฝากช่องไหมครับ
อนาคตครับอนาคต
อ่าก็ทำช่อง YouTube นะครับ
ใช่ไวๆนี้
เร็วๆนี้นะ
ครับผม
อาจจะได้สร้างรายได้นะครับได้ค่าผ่อนรถเนาะ ติดตามนะฮะเดี๋ยวจะมีช่องนะครับของเกียรติยศนะฮะ ดูไฟซะก่อนดูไฟซะก่อนนี่โอ้โห ดูไฟซะก่อนแดงไม่แดงนี่ย่างแป๊บเดียวเนี่ย นี่ขั้นตอนวิธีการหมักนะฮะก็พี่พลจะตัดเอ่อตำอะไรมาครับพี่พลครับ
ผมเดิมๆไม่มีอะไรมากมายครับผมมีแค่พริกไทยครับแล้วก็จะใส่เกลือธรรมดา
พริกไทยกับเกลือนะ
เออเกลือธรรมดากับซอส
หมัก
อันนี้เรื่องนี้ขีบแล้วเขาได้ป่ะเนี่ยเอิ้นเขา
นิดหน่อย ตอนนี้เราก็ขยำไปเลย
ขยำเลย
อาจจะออกเผ็ดหน่อยนึงนะครับ
อืม เนื้อนี่เขาบอกว่าวัวบางสายพันธุ์มันจะเหนียวใช่ไหมครับมันไม่เหมือนกันใช่ไหม
ถ้าวัวแก่น่ะเหนียวแน่นอน
อ๋อถ้าวัวแก่นี่ยังไงก็เหนียว
เหนียวเหนียว แต่ว่าวัวแถวบ้านเราเขาก็
อัน
การกินแถวบ้านเราก็ง่ายๆไม่ไม่ค่อยมีพิธีรีตองมากมายครับ
มันก็คงไม่ขนาดที่ว่าเป็นวัวขุนของต่างประเทศที่ให้ที่ให้กินเฉพาะข้าวโพดเฉพาะไอ้พวกของดีๆนะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับ อ๋อไม่ใช่ ก็จะมีสหกรณ์โพนยางคำหนองสูงเอยทางมุกดาหารที่เขาเลี้ยงอ่าโคขุนนะครับ
เหรอ โอ้แบบแบบเมืองนอกเลย
อันนั้นก็จะมีการ แบบว่า มีอาหารเสริมมีหญ้าอย่างดี
เออมีอาหารเสริม อือฮะ
อันนี้เป็นวัวพื้นบ้านก็คือกินหญ้ามันบ้าน
ตามทุ่ง
ตามทุ่งนาบ้างก็จะมีหญ้าที่ปลูกบ้างอะไรอย่างนี้
วัวตามทุ่ง เนื้อมันก็เลยอาจจะเหนียวนิดนึงใช่ไหม
อ่าใช่ครับก็จะเหนียวเพราะว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะมัน เป็นเนื้อธรรมชาติวัวตามทุ่งนามันมันแข็งแรงอยู่แล้ว
อ่าเนื้อ ครับ
มันจะเหนียวอยู่
มันกล้ามเนื้อมันจะเยอะเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อืมอืม
ตามเนื้อ
อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูกันย่างนะฮะ ต้องเฝ้าด้วยนะ
เดี๋ยวเขาเขามาอีกสักหน่อยครับเดี๋ยวเราค่อยถ่ายทอด
เอาใหม่หน่อยอ่าโอเค อ่าเมนูต่อไปนะมาดูกันนะครับ
ไข่เจียวนมสดค่ะ
ไก่เจียวนมสดโอ
แต่ว่าไม่รู้ว่า
้ เดือดน้ำน้ำน้ำมันร้อนยังพี่โจกรอกยัง
เราจะดูกันว่าหน้าหน้าจะสวยหรือเปล่า
กระดก
ก็ว่าตะหลิวก็ไม่มี
ไม่ได้กระดกกินได้เลี้ยงผมนะ อ่ะ
เดี๋ยวสิคะมันร้อนยัง
นี่สูตร
ยัง
ได้แล้วขึ้นแล้ว
อืม
ยังยังยัง
เร่งไฟหน่อยเร่งไฟหน่อย
ยัง ไม่ไฟอีก
เร่งไฟหน่อยจ้า
เฮ้ย
อ่าโอเค นี่ครับ แก้วขาวอันนั้นแหละอันนั้นแหละ อ่านะครับเดี๋ยวมาดูว่าไข่ฟูไม่ฟูนะ
เจียวนมสดนะ
มาหน้านี่มา
โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
แต่มันไม่มีตะหลิวนี่ทำไงก็ไปช่วยไปหาไอ้นี่มาช่วยพลิก
นั่นนะทัพพีก็ได้ทัพพีพริก
ถ้าพลิกมันพลิกไม่นั่นหรอกนะ
พริกได้ครับ
จะบอกอ่ะหนึ่งสอง
ค่อยๆหยอดค่อยๆหยอดนี่มาแล้วมาแล้ว วิธีทำไข่ฟูไข่เจียวนะฮะต้องอย่างนี้นะ
เจียวนมสดอ่า
ไข่เจียวนมสดนะสำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ดนะฮะวันนี้เราทำยังจะกินสักร้อยคนอย่างนั้นนะครับเยอะมากวันนี้นะฮะ เกียรติยศชอบไหมครับแบบนี้ครับ
โอ้ยสุดยอดครับผม
ชอบใช่ไหมครับ อ่าประวิตรชอบไหมครับแบบนี้
ชอบครับชอบครับ
อาหารเยอะ
แล้วเราจะเอาถาดที่ไหนมาใส่ครับ <laughs> เยอะขนาดนี้
ๆก็กินเล่นได้ฮะกินเล่นได้
กินข้าวลูกไปเลย
ก้อยใช่ไหมมันเนี่ย
ก้อยครับ
ก้อยก้อย
ก้อยใส่ข้าวคั่วใส่หัวหอม
อันดับแรกเราทำน้ำจิ้มก่อนแล้วกันซอยไปด้วยซอยไปด้วยจุไปด้วย
อ่าได้ได้ได้ เอาละครับก่อนอื่นเราจะมาทำ น้ำจิ้มใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
น้ำจิ้มนะฮะจะมีส่วนส่วนผสมอะไรบ้างครับ
พริกข้าวคั่ว
พริกป่น
อ่า
ข้าวคั่ว
ดีถ้าถ้าเป็นแจ่วขมก็ใส่ดีเข้าไปครับผม
โอ้ใส่ใส่เลยพี่ใส่เลย
แจ่วขม
เออผมชอบของขมอุ้ย
ที่เหลือก็
เอาหอม
นี่นะ
ซอย
หอมต้นหอม
ต้นหอมเดี๋ยว
เอาซอยซอยต้นหอมหน่อย นี่ครับ มีทั้ง มีทั้งอาหารแบบอีสานมีทั้งมีทั้งอาหารแบบ เทอริยากิเกาหลีนะไก่นะไก่เทอริยากิแล้วมีฝักกะเพรานะ
ไก่ไก่เกาหลี
<laughs> มีหลายแบบ <laughs>
ไก่เกาหลีครับ
ไก่เกาหลีอู้ใส่เยอะเลยนะ
นี่ก็เยอะ
นี่เป็นพริกป่นนะแล้วก็มีข้าวคั่วขาดไม่ได้เลยคนอีสานเขาจะกินแบบนี้เนาะ
ใช่ครับ
ข้าวคั่วพริกป่นแล้ว
มันเป็นเครื่องปรุงที่
พื้นฐานอยู่แล้ว
อ่า เลิศรสได้มาจากสูตรนี้ได้มาจากป่าหิมพานต์ครับ
จริงเหรอ แล้วก็จะมีอ่าเขาเรียกผักชีต้นหอมโรยบนใช่ไหมมันจะดูดูสีสันสีเขียว
ใช่ใช่
เอาพี่แล้วเรื่องดีกับไอ้นี่มันมันขมรสชาติขมใช่ไหมดีกับ
ดีกับเพียครับ
กับเพี้ยมันขมใช่ไหม
แต่ว่าเพียเนี่ยเราต้องเอาไปอุ่นก่อนให้มันสุกก่อนนะครับ
เออดีกว่าดีกว่า
ใช่เพียเนี่ยต้องเอาไปสุก
เออทางนั้นเราใส่แต่ดีอย่างเดียวได้ไหมพี่เราไม่เอาเอาเพี้ยได้ไหม
ต้องทำให้สุกก่อน อ่า ได้เพียไม่เอาก็ได้
เออไม่เอาเพี้ยดีกว่า
แต่ว่า เดี๋ยวใส่น้ำร้อนก่อน
อืม
ไข่อะไรไข่นมสด
อู้มาแล้วมาแล้วไข่เจียวนมสดนะฮะ
เจียวนมสดอืม
ไข่เจียวนมสดสำหรับเด็กนะ นี่นะครับ
เหลืออีกแค่นี้
จัดให้เด็ก
จัดให้เด็กของเด็ก
ของเด็กใช่ไหมครับพี่ออ
ของเด็ก
นี่ครับอันนี้พี่ออนะครับพี่สาวนะครับ
เอาเหลืออีกแค่นี้
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวผัด
อ๋อมาขอขอถ่ายหนะครับอะไรครับเนี่ยเมนูอะไรเอ่ย
กุ้งค่ะ
กุ้งอะไรเอ่ย
กุ้งทอดกระเทียม
อ๋อจะทำกุ้งทอดกระเทียมอีกประทานโทษพรุ่งนี้ยังมีอีกอีกสองพรุ่งนี้มีอีกมื้อนึงมื้อเที่ยงแล้วเราเดินทางประมาณช่วงบ่ายแล้ว โอ้แม่ครัวนี่โหดจริงๆนะโหดจริงๆแม่ครัวผมนี่ไม่รู้จะกินเป็นร้อยคนหรือ กินยังไปเป็นร้อยคนนะฮะ นี่แหละครับพี่ดาวครับ อันนี้คืออะไรเอ่ยผัก ทำลาบบ่
ผักชีทำลาบแล้วก็หอมผักชีต้นหอม
ผักชีทำลาบ เอาพี่ดาวนี่ชุดชุดอ่าเขาเรียกชนเผ่าอะไรครับเนี่ย
อันนี้มาจากเรนู
เรนูนคร
เรนูนครถิ่นนี้ต้องมีมนต์ขลังใช่
เรนูนครก็นครพนมดิ ก็ภูไทยสิ
ใช่สาวผู้ไทย
อ๋อภูไทยนะเสื้อสวยมากนะพี่พี่ดาวนะเสื้อสวยมาก
อ่า เดี๋ยววันนี้จะไลฟ์สดร้องเพลงเสื้อตัวนี้แหละ
ได้เลยไลฟ์สดร้องเพลงด้วยวันนี้มีกีตาร์เล่นด้วยนะ
อืม
ติดตามกันยาวๆเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดนะวันนี้นะฮะ
อืม
ติดตามยาวๆนะวันนี้นะฮะ
อ่าวันนี้แบบแบบยาวๆเลยไม่ต้องหลับต้องนอน
ใช่สอดแจ้งครับสอดแจ้งครับวันนี้ครับ
โอ้ย
นี่
ในหัวนั่งคนเดียวไปด้วย จะกินยังไงวะ
โอ้นี่นี่เสร็จมาแล้วนี่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วเดี๋ยวอันนี้คือ
ดีครับดีดี
พริกกับ
อันนี้พริกข้าวคั่วกับ
พริกข้าวคั่วนี่ใส่ดีแล้วโอ้นี่ของแท้เลยใช่ไหมดี
ดีดีของแท้แต่ว่าเขาจะผสมมาครับผม
อ๋อผสมด้วยเหรอ
อ่าผสมคือ
อ๋อ
คือถ้า
มันแพงไงมัน
มันแพงอ่า
แล้วก็มันมีน้อยตัวหนึ่งมีหนึ่งหนึ่งอัน
อ่ามันมีน้อยตัวหนึ่งเขาก็จะผสมแบ่งแบ่งมาให้เรา
อ๋อแบ่งแบ่งไปเนาะ
โอเคครับ
นี่แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีโรยบนใช่ไหม
ต้นหอมผักชีโรยบน
หอมผักชีโรยบนนะฮะนี่ดู
ทีนี้
โอ้เป็นตาแซ่บแท้อาหารอีสานนี่มักหลาย มักหลายนะฮะอาหารอีสานนี่สุดยอดเลย
ซอยหอมก่อน
ช่วยกันนะช่วยกันนะสักครู่เราเราจะมากินกันนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่ะเมื่อกี้น้ำซุปไปแล้วนี่น้ำแจ่ว
อ๋ออันอันนี้อัน อันนี้น้ำแจ่วเหรออ๋อนี่นี่แจ่วฮ้อน
อ่าน้ำแจ่วฮ้อน สูตรพิเศษอ่า
ร้านร้านนะพี่บุญมา
มุนมาแจ่วฮ้อน
บุญมาแจ่วฮ้อนบ้านไผ่
อำเภอบ้านไผ่
สนับสนุนไอ้ค่ำคืนนี้นะฮะขอบพระคุณมากนะฮะที่อ่านำแจ่วฮ้อนมาให้
อ่า
SunitJo Travel YouTube ได้ทานกันแล้วก็เพื่อนสมาชิกได้ทานกันนะฮะญาติญาติเนาะ
อืม อันนี้จะเพิ่มเข้าไปอีกอันนี้ก็
เนี่ย ใครมาบ้านไผ่อย่าลืมนะฮะบุญมาแจ่วฮ้อนนะอยู่ตรง
อ่า
ถนนอะไรเลย
อะไรหลักสิบแถวหลักสิบสี่อ่ะเออ
แถวอะไรนะ
สามแยกทกสใหม่
อ่า
สามแยกบขสใหม่นะครับ
ธกสใหม่
เลยปั๊มเชียวไปหน่อยนึงใช่ไหม
อ่า
เฮ้ย
เส้นทางออกไปบอระบือ
เส้นทางไปบรบือใช่ไหม
บ้านไผ่บอระบือ
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้
อื
นะครับเส้นทางไปบรบือเนาะ
ม
ก็อยู่เลยโสเจ้งไปใช่ไหม ไปทางเส้นเดียวกันอ่าเส้นที่ร้าน
เออเส้นนั้นแหละเส้นนั้นแหละอืม
ถ้าใครเป็น
ติดติดกับธกสใหม่
อย่าลืมเอาน้ำแข็งแห้งมาใส่ด้วยนะเพราะตรงนี้ไม่มีอะไรแช่
อะไรเลย
อันนี้เราก็จะทำการชิมแจ่วนะครับผม
เขาจะชิมเหรอโอ้เจ้าเจ้าชิมสดเลยป่ะ
อืม อ๋อจะ
ชิมก่อนว่า
โอ้ยเอาแล้วงานเข้า
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
ชิม
อืมงานเข้างานเข้า
เราเราต้องชิม
อันนี้เขาเรียกซอยจุใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ซอยจุเนาะ
ว่ามันเค็มมันขมอะไรเราค่อยปรุงเพิ่ม
อ๋อ
ว่าน้ำแข็งแห้งอ่ะเดี๋ยวลืมเอาใส่คืนไปด้วยนะ
วันนี้มารีวิวอะไรนะลุงพลกับป้าดาวให้ลุงพลป้าแตน
เอาวันนี้อันนี้ลุงไม่ใช่ลุงพลป้าแตนนะอันนี้เป็นลุงลุงพลกับป้าดาวอันนี้คือชื่อพลจริงๆครับชื่อพลพี่พลนะฮะเป็นแฟนของพี่ดาวนะนี่ครับ
โอ้ไม่ไม่ไม่ครับไม่ไม่ครับ จริงๆชื่อพลพลครับ
อ่าชื่อพลพลเหรอ
ก๊อฟ
อ๋อชื่อพลพล
ก๊อฟจะกินสดก็ต้องเอาออกมาแล้วมันฟิตไง
ผมว่า
โอ้แป๊บเดียวมาอีกหนึ่งเมนูแล้วครับอันนี้คืออะไรครับเนี่ยเมนูอะไรเอ่ย
กุ้งทอดกระเทียม
กุ้งทอดกระเทียมประทานโทษนะกินก็กี่คนนะฮะเนี่ยโอ้โหค่ำคืนนี้นะฮะ อยู่ขอนแก่นก็มีทะเลนะฮะอาหารทะเลมีนะครับ
เขาเขาบอกมาจากบางเบิดสดๆครับ
มาจากบางเบิดสดๆยังดิ้นดิ้นดิ้นอยู่ในกระทะเลยนะครับนี่นะฮะ
ขึ้นจากทะเลเมื่อวานนี้เลย สด
โอ้โห
เออเชิญเชิญเชิญคุณพีทช่วยช่วยชิมหน่อยครับ
สุดยอด อ่ะมาชิมมาชิมหน่อยมาชิมซอยจุหน่อยเร็ว
อ๋อผมเนื้อผมไม่กินครับพี่
เอ้าเหรอ
ซอยจุ๊อ่ะ
ไปเข้าค่ายลูกเสือเข้าตอนไหน
ผมเลิกกินเนื้อนานละหลายหลายเป็นสิบสิบกว่าปีแล้ว
ซอยจุซอยจุ เนื้อเนื้อสดๆเนาะ
เอาเลยพี่ตามสบาย
อันนี้ไม่ได้เลิกแล้วแต่จังหวะ
อืมเป็นจะแซ่บใช่ปะ เป็นจะแซ่บแท้
อ่ะลุงถือด้วย
ซอยจุอุ้ย สวัสดีครับ
โอเคครับอันนี้อร่อยแล้วครับ
นี่นี่สุดสุดยอดอะไรไหม
สุดยอดแล้วครับ
อันนี้คือสูตร
ขายตัดหน้า
สูตรพื้นบ้านพื้นบ้านเราครับพื้นบ้านเรา
สูตรที่สำเร็จแล้วเรียบร้อย สูตรพื้นบ้านนะฮะ
เออพื้นบ้านเรา
แล้วเขาไม่ใส่เอ็นี่ป่ะเขาเรียกอะไรหอมเปรย์ป่ะ
ใส่ใส่
ใส่ด้วย
ซอยไปแล้ว
อ๋อซอยลงไปแล้วเนาะ
อยากใส่เพิ่มก็ใส่ได้หรือกินกลับก็ได้ครับ
อ๋อครับครับ โอ้นี่นี่แจ่วฮ้อนสุดยอด
เราเหมือนกับว่า เคยซื้ออยู่ประมาณพันหนึ่งเราก็ขอเขาสักสองร้อยอะไรเงี้ยไม่ถึงการใส่นะ
เมื่อกี้ใส่น้ำซุปเยอะไป
อันนี้อันนี้จะไปให้ให้แขกก่อนเนาะ
อ่า
นะครับ เดี๋ยวเราค่อยกินนั่งกินกันไปฝากข้างบ้านเนาะ
จะเอาไปฝากข้างบ้าน
เป็นคุณพ่อเลยนะจะมาช่วยงานทั้งวันเลยวันนี้
อืม
คุณพ่อชื่ออะไรไม่รู้
ก็กิดแม่ติ๋ม
พ่อกิตนะฮะแม่ติ๋มนะขอบพระคุณมากเลยนะครับ
แล้วก็น้องนิด
แล้วแม่นางล่ะ
แม่นางด้วยนะฮะที่มาช่วยงานบุญวันนี้นะงานขึ้นบ้านใหม่ของ SunitJo Travel นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะที่มาร่วมงานวันนี้นะฮะทั้งที่เอ่ยชื่อและไม่เอ่ยชื่อนะฮะ ให้ได้บุญกุศลร่วมกันนะครับ คนที่มาทำบุญในวันนี้นะครับขึ้นบ้านใหม่นะฮะ ก็ไม่ได้บอกใครมากนะฮะก็เป็นคน ชาวบ้านแถวนี้นะครับ แล้วก็เป็นญาติพี่น้องนำมากันนะครับ
แล้วเข้าค่ายเสร็จแล้วไหน
เลย
นี่นี่เสร็จแล้วเหรอว้ายน่ากินจังเลย โอ้คุณจันทิมานี่ทำอาหารน่ากินมากนะฮะดูสิ
ครับไม่
ไม่น่ารีสอร์ทคุณถึงคนลูกค้าเยอะมากนะ
ไม่งั้นสุนี่จะอ้วนได้ไงอะคะ
อืม ทำอาหารน่าทานมากครับดูดิ
คิดว่าจะไม่กินข้าวจริงแต่ว่าเห็นผัดกะเพราแล้ว
โอ้โห โอ้ยผักกะเพราสุดยอดใช่ไหมสีสัน
คนเราเนี่ยนะถ้าถ้ามีการ
แต่เราก็ต้อง ต้องเคลียร์
คนไทยเราเนี่ยจบที่ผัดกะเพราหมดนะ
เออจบที่ผัดกะเพรา
ผมไปไหนแต่ต้อง
ฮัลโหลลูกว่า
อาหาร
มีปั๊บ
ไงคะ
ผัดกะเพราหมูสับ
ที่เรียกอาหารสิ้นคิด
อืม
ที่ไม่ต้องคิดเลย
ได้ลูก
แต่คนไทยนี่
พรุ่งนี้เช้าใช่ไหมลูก
ที่สองวันมามากลับแล้วมากลับวันที่สามมามากลับวันที่สามสิบ
อ๋อพรุ่งนี้ไปตีห้าเหรอ หกโมง
นี่หลายเมนูด้วยหลายเมนูแล้ว
อ่ะแล้วทำไมทำไมทำไม
เอ้าทำไมไม่เอานี่เข้าตู้บอกว่าเดี๋ยว
ถึงไม่เตรียมการไว้ก่อนล่ะลูก
นี่ ขอบคุณที่ติดตามชมนะฮะ SunitJo Travel Channel ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะกับเมนูอาหารมื้อมื้อค่ำวันนี้นะฮะ บรรยากาศสังสรรค์ เล็กๆนะฮะที่บ้านนะกับครอบครัวนะฮะ
ต่อไปก็จะเป็นการย่างนะครับผม
อ๋อย่างด้วยใช่ไหมอ้าวมาดูนิดนึงมาดูนิดนึงไหนๆก็อีกนิดนึงนะครับไปดูวิธีการย่างนะฮะ อืมนี่ย่าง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  อ๋อข้างๆนี่คือเขาเรียกว่าดินฟ้าใช่ไหม
อ่าดินฟ้าเพกานะครับ
ดินฟ้าเพกานะฮะ
อันเดียวกันนะครับอันเดียวกัน
มันจะขมขม
กินข้าวเลยแต่เรา
โอ้นี่ครับ
ยาวยาวตัดริบบิ้นแล้วเว้ยเพราะว่าข้ามไม่ได้แล้ว
อันเนี้ยเราย่างทีละน้อยเราเราก็กินไปกินให้หมด
อ๋อย่างเรื่อยๆ
ย่างเสร็จก็กินให้หมด
โอเค
อ่ามันจะได้ไม่
รัดคิวใช่ไหมเนี่ย
เอาแบบ medium นะพี่
มีเดียมใช่ ไหม
medium medium เออเราไม่ไม่สุกมาก
หิวข้าวหรือยัง
เพราะว่าเนื้อเนี่ยกินแบบสเต็กได้ medium ได้นะโอ้ไฟลุกแล้ว นี่จะต้องเฝ้านะ
อืมเข้าหน่อยนึง
ถ้าไม่เฝ้านี่กลับมานี่เป็น
ใช่
เขาเรียกอะไรนะ
ไอ้
black black steak
ไอ้สเต็ก
<laughs> black steak
เนื้อติดมันเนื้อติดมัน
อืมนี่ครับสุดยอดเลยโอ้น่ากินเดือดแล้วเดือดเดือดเดือดดูดิ
ครับ
โอ้โหนี่ไฟแรงมากนะเนี่ย
ครับ
อือหือน้ำลายหกเลย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ SunitJo Travel Channel YouTube ครับผม
อ๋อไม่ใช่ร้านเดี๋ยว
สวัสดีครับ มากินข้าวด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่ก็ซื้อมา